สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mary Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ข้อสอบที่เมย์จะพาเรียนรู้เนี่ยก็คือ A L C P T สี่สิบหก นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ
Directions for items one to fifty-six. You will hear statements or questions on the tape. Select the best answer and mark your answer sheet A, B, C, or D. Do not write on the test booklet. one. The student went to the right room. Which room did he go to?
เดี๋ยวจะพาฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ
The student went to the right room. Which room did he go to?
ค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า The student went to the right room. Which room did he go to? เดี๋ยวเมย์จะเขียนให้ดูนะคะ ข้อแรกเนี่ย เขาถามว่า one The student went to the right room. Which room did he go to? ค่ะ พอถามว่า The student went to the right room. The right room ในที่นี้ไม่ใช่แบบแปลว่า left right ขวาซ้ายนะคะ อันเนี้ยแปลว่าเขาไปห้องที่ถูกต้อง แล้วเขาไปห้องไหนล่ะ มาดูคำถามนะคะ A The correct room ไปห้องที่ถูกนะคะ ซึ่งมันก็ make sense อยู่แล้ว ตัวนี้จะ right and correct ก็เลยตอบข้อ A ค่ะ ส่วนมาดูข้อ B the large room ห้องที่ใหญ่เหรอ ไม่ใช่ C the room on the left ไม่ใช่ค่ะ เขาทำให้เราสับสนก็คือแบบอยู่ซ้าย room ที่อยู่ซ้ายนะคะ ส่วนข้อ D the wrong room นี่ก็คือไปห้องที่ผิดนี่ก็คือยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยค่ะ มาดูข้อสองกันนะคะ
Two. Donald brought his son a dog. What did Donald do? Two. Donald brought his son a dog. What did Donald do?
ค่ะ พอฟังสองรอบแล้วใช่ไหมคะ คำถามของเขาเนี่ยถามว่า Donald brought his son a dog. What did Donald do? Donald นะคะ brought His son a dog. What did Donald do? ค่ะ bought เนี่ยคือคำว่า buy นะคะ มาจากคำว่า buy ค่ะ ก็แปลว่าซื้อ ก็คือพ่อเนี่ยซื้อลูกหมา ซื้อหมา ไม่ใช่ลูกหมา ให้กับลูกของเขาเนี่ย Donald ทำอะไร มาดูข้อ A กันนะคะ He took his child to the store ก็คือเขาเนี่ยพาลูกของเขาเนี่ยไปที่ร้านก็ไม่ใช่แล้ว He gave a game to his child ก็คือเขาให้เกมกับลูกของเขาก็ไม่ใช่ละ He gave an animal to his child ข้อ C ก็เลยเป็นข้อที่ถูกค่ะ ก็คือเขาเนี่ยได้ให้สัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยกับลูกของเขานะคะ ส่วนข้อ D He gave lessons to his child ก็คือ lessons เนี่ยแปลว่าบทเรียนก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ก็เลยตอบข้อ C ค่ะ
Three. The men are going to construct a house. What will they use? Three. The men are going to construct a house. What will they use?
ค่ะ เขาถามว่า The men are going to construct a house. What will they use? ข้อ สาม นะคะ คำถามก็คือ The man ผู้ชายคนนั้นเนี่ย are going to construct construct ตัวนี้แปลว่าสร้างนะคะ The a house a house นะคะ แล้ว what will they use ก็คือแล้วเขาเนี่ยจะใช้อะไร จะสร้างบ้านเนี่ยจะใช้อะไรนะคะ ข้อแรกค่ะ powder แป้ง ข้อที่สองค่ะ fuel F U E L fuel คือเชื้อเพลิงนะคะ ข้อ C tools เครื่องมือค่ะ ข้อ D คือ fans พัดลมเหรอ ก็เลยตอบเป็นข้อ C ค่ะ สร้างบ้านก็ต้องใช้เครื่องมือนะคะ
Four. Bob and Bill are getting together for lunch. What will Bob do? Four. Bob and Bill are getting together for lunch. What will Bob do?
คำถามของข้อ สี่ นะคะ ก็คือ Bob and Bill are getting together for lunch. What will Bob do? Bob and Bill are getting Together for lunch. What will Bob do? ตัวนี้นะคะ Bob Bill เนี่ยก็คือคนชื่อ Bob กับคนชื่อ Bill น่ะ are getting ก็คือ together เนี่ยแปลว่าด้วยกันนะคะ for lunch lunch นี่คืออาหารเที่ยงนะคะ พวกเขาเนี่ยทำอะไร เอ้ย What will Bob do ก็คือ Bob เนี่ยจะทำอะไร ข้อแรกนะคะ Eat Bill's lunch Bob เนี่ยจะกินอาหารเที่ยงของ Bill ซึ่งก็ไม่ใช่ B eat lunch alone Bob เนี่ยจะ eat lunch จะกินข้าวเที่ยง alone เหรอ คนเดียวเหรอ ไม่ใช่ ข้อ C do Bill's work for him ก็คือ Bob เนี่ยจะให้ Bill work for him ก็คือทำงานให้กับเขา ส่วนข้อ D เนี่ย eat lunch with Bill ก็คือ Bob เนี่ยจะทานอาหารเที่ยงกับ Bill ซึ่งก็ตรงกับคำถามว่า Bob and Bill Bob และ Bill เนี่ยก็จะไปทานข้าวเที่ยงด้วยกัน ก็คือตอบข้อ D ค่ะ
Five. Mary asked Joe if he had a nice trip. Joe answered, yes. Five. Mary asked Joe if he had a nice trip. Joe answered, yes.
ค่ะ ส่วนข้อ ห้า นะคะ เขาถามว่า Mary asked Joe if he has a nice trip. Joe answer yes. Mary นะคะ ชื่อ Mary เหมือนชื่อช่องเลย Ask Joe คนชื่อ Joe นะคะ if he had a nice trip นี่ก็คือ nice แปลว่าดีนะคะ trip นี่ก็คือไปเที่ยวนั่นเอง and Joe answer answer นี่ก็คือตอบนะคะ yes คือเขาตอบ yeah เขาไปเขามีทริปที่ดีไหม เขาก็ตอบ yes นะคะ มาดูคำถามกันค่ะ ข้อ A นะคะ he had a poor time poor นี่แปลว่าจนนะคะ ซึ่ง poor มาอยู่กับ time ที่แปลว่าเวลาเนี่ย ก็กลายเป็นเวลาที่แย่นั่นเอง He had an accident คำถามไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับอุบัติเหตุนะคะ He enjoyed his trip ข้อนี้ก็เลยถูกค่ะ ก็คือเขารู้สึกมีความสุข เขารู้สึก enjoy กับทริปของเขา ส่วนข้อ D he is going on a trip ซึ่งมันก็เกี่ยวกับทริป แต่ว่ามันเขาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับทริปของเขา แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเขากำลังจะไปทริปก็คือเป็นข้อ C ที่ถูกต้องนะคะ
Six. The instructor placed the book on the table. Six. The instructor placed the book on the table.
ข้อ หก นะคะ เขาถามว่า The instructor placed the book on the table. ข้อ หก The instructor instructor นี่ก็คือคนที่สอนนะคะ ผู้สอนค่ะ Placed place ในที่นี้นะคะ แปลว่าวางค่ะ The book หนังสือตัวนี้เนี่ย on the table ก็คือวางบนโต๊ะ มาดูคำถามกันค่ะ He found it there. เขาเป็นคนวาง found นี่แปลว่าพบนะคะ มาจากคำว่า find ค่ะ ที่แปลว่าพบค่ะ ข้อ B he put it there ก็เลยกลายเป็นข้อ B ที่ถูก เพราะว่าคำว่า put ก็แปลว่าแบบวางเหมือนกัน มันก็เลยตรงกับคำว่า place ตัวนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นข้อ B ที่ถูก ส่วนมาดูข้อ C he took it from there ก็คือเขาเนี่ย took took ก็คือนำ มาเจอคำว่า from ก็คือแบบเอามาจากที่นั่นก็ไม่ใช่ He looked for it there. Look for it ก็คือการหา การค้นหา for it there หาที่นั่นก็ไม่ใช่ ข้อ B ก็เลยถูกต้องนะคะ
Seven. Please pass the salt. Seven. Please pass the salt.
Seven นะคะ Please please นี่คือกรุณานะคะ Pass the salt เนี่ยค่ะคำว่า pass ในที่นี้น่ะ เราก็จะคุ้นกับคำว่า แปลว่าผ่านใช่ไหมคะ สมมติว่าเรานั่งอยู่บนโต๊ะ แล้วก็มีเพื่อนหนึ่งคน สองคน สามคน อะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ นั่งอยู่ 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 แล้วเราเป็นคนเนี้ย แล้ว salt ที่แปลว่าเกลือเนี่ย มันวางอยู่ตรงเนี้ย ก็คือเราจะขอให้คนอีกคนนึงเนี่ยนำ salt หรือว่าเกลือเนี่ยผ่านมาเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยบอกให้ เอ้ยเพื่อนเอาเกลือเนี่ยมาให้ฉันหน่อยเนี่ย ฉันหยิบไม่ถึงเนี่ย ประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าข้อไหนจะถูกต้องนะคะ Please fill the salt shaker ก็คือ เอ้า please เติม ข้อแรกบอกให้เติม salt เนี่ย เกลือในตัว shaker หน่อย ตัวที่มัน shaker นะคะ ก็ไม่ใช่ค่ะ ข้อ B don't use the salt อย่าใช้เกลือตัวนั้นนะ ข้อ C put salt on it please ก็คือแบบ เฮ้ย ไอใส่ใส่ salt ให้หน่อย ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะคะ ข้อ D please hand me the salt คือการที่เขาจะ นำเกลือไปเนี่ย คนคนนี้เขาจะต้องใช้มือหยิบ ภาษาอังกฤษเขาก็เลยใช้อีกคำหนึ่งว่า hand me คือแบบช่วยหยิบ ช่วยเอามือหยิบ salt เนี่ยมาให้ฉันหน่อย ข้อ D ก็เลยถูกต้องค่ะ
Eight. Sam is the same size as Henry. Sam is the same size as Henry.
ข้อ แปด นะคะ เขาถามว่าเขาพูดว่า Sam is the same size as Henry. Sam นะคะ is the same size as Henry. Size เนี่ยก็คือมันเป็นขนาดค่ะ Same นี่ก็คือเหมือน เหมือนกับ Henry เลย สองคนเนี้ยเนี่ย สองคนเนี้ยเขามีไซส์ที่เหมือนกัน มาดูคำตอบกันค่ะ A they are both twenty-five years old ก็คืออายุก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ size นะคะ They are both lieutenants. Lieutenants เนี่ยก็น่าจะแปลว่าเรือโท ร้อยโท นายร้อยนะคะ ก็กลายเป็นว่าตัวเนี้ยมันเป็นคำ เป็นข้อสอบของเกี่ยวกับเรือนั่นเอง เป็นกองทัพเรือหรือว่าทหารอะไรเงี้ย ก็มีคำศัพท์แบบนี้มาด้วยนะคะ They are both six feet tall เนี่ยค่ะ ข้อ C ก็เลยถูกต้อง เพราะว่า they are both ทั้งสองคนเนี่ย สูง six feet tall สูง หก feet นะคะ tall เนี่ยแปลว่าสูงนะคะ ข้อ D they are both students เกี่ยวกับนักเรียน they, they are both ก็คือพวกเขาเป็นนักเรียนก็ไม่ใช่ละ ข้อ C ก็เลยถูกต้องค่ะ
Nine. Susan was packing her baggage. Susan was packing her baggage.
ข้อ เก้า นะคะ nine Susan was packing her baggage. Susan นะคะ was packing packing นี่ก็คือการห่อนะคะ การห่อเนาะ her baggage ก็คือ baggage กระเป๋าเดินทางของเธอนะคะ มาดูคำตอบกันค่ะ Susan was going on a trip ก็คือซูซานเนี่ยเขาจะไปเที่ยวนะ B Susan was going to the movies ก็คือซูซานเนี่ยจะไปดู movies หรือว่าหนังนะคะ C Susan was going to the office ก็คือซูซานเนี่ยเขาจะไปออฟฟิศนะคะ D Susan was going to a walk ก็คือเขาจะซูซานเนี่ยก็จะคือจะไปเดินเดินเฉยๆเนี่ยเดินเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งข้อ A เนี่ยก็ตรงกับ กระเป๋าเดินทางที่สุดแล้ว ซึ่งกระเป๋าเดินทางเนี่ยเขาก็โดยสากลโดยทั่วไปที่เราเข้าใจกันเนี่ยก็คือจะไปเที่ยวนั่นแหละ ก็ถึงได้มีกระเป๋าเดินทางเนาะ ต่อไปข้อสิบค่ะ
Ten. Most accidents take place in heavy traffic. Ten. Most accidents take place in heavy traffic.
เอาละค่ะ ข้อสิบนะคะ เขาบอกว่า most accidents take place in heavy traffic. Most แปลว่าส่วนใหญ่นะคะ ตัวเนี้ยแปลว่าส่วนใหญ่ Accident ก็คืออุบัติเหตุ Take place take place เนี่ยมันก็คือการที่แบบ take นำเอา place ก็คือเป็นพื้นที่ คือแบบมัน มัน มันอยู่ในพื้นที่ มันนำเอาพื้นที่ มันจะ เมย์จะพูดเป็นเหมือน common sense ของคำนะคะ จะไม่ได้แปลตรงตัว in heavy traffic in heavy traffic traffic ตัวนี้แปลว่าการจราจรนะคะ heavy นี่แปลว่าหนักนะ ซึ่งหนัก traffic ก็คือการจราจรที่แบบเยอะ รถเยอะ รถ เอ่อ อุ่นหนาฝาคั่ง รถแบบแน่นมาก Most accident ก็คืออุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเกิดขึ้นในการจราจรที่มีรถเยอะติดขัดนะคะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ A Accidents happen at yellow lights ก็คือ เอาอุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนที่แบบมีไฟเหลือง ใช่ไหม ข้อ B Accident occur when there are many cars ก็คือข้อ B อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้น occur นะคะ คำศัพท์นี้ก็น่าสนใจค่ะ มันถ้าใครเห็นคำว่าแบบ happen นะคะ มันก็คือการเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ข้อ C accident are cut down during the night ก็คือ accident เนี่ยมันถูกแบบ cut down cut down เนี่ยมันคือการลดลงนะคะ การลดก็ดูจากคำว่า cut ก็ได้ค่ะ แปลว่าตัด down แปลว่าลง มันก็คือการแบบถูกลดลงอะไรอย่างเงี้ย ข้อ D คือ accident increase when the lights are red ก็คืออ่ะมันคล้ายๆกับข้อ A ละ มันเกิดขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นตอนที่แบบมีไฟแดงก็ไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าเราเห็นจากคำถามว่า heavy traffic ก็เลยเป็นข้อ B ที่ถูกต้องนะคะ เพราะมันมีคำว่า many cars รถเยอะก็คืออันเดียวกันกับ heavy traffic ค่ะ ค่ะ ข้อ สิบ แล้วนะคะ เมย์ก็จะทำเป็น สิบ ข้อ สิบ ข้อ สิบ ข้อนะคะ ก็จากที่มีคนขอมา ก็หวังว่าทุกคนใครก็ได้สักคนได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ Mary Channel บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย